ใบเตยบอกว่าวันนี้เอาหน่อยนะจะได้กลับบ้านแล้วโอ้โหนี่รอดสี่โมงครับตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วครับ เอาละครับติดตามชมกันต่อครับสูงเม่นกับวันชิ้นครับเริ่มครับ ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วครับย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าเราจะถ่ายสดอีกสองคู่นะครับคู่นี้และคู่หน้าคู่หน้าจะเป็น นารีรัตน์กับทางด้านของม่วงไข่พิทยาคมนะครับคู่สุดท้ายในการถ่ายสดนะครับ เนื่องจากทางแอดมินทางแอดมินมีภารกิจต่อนะครับต้องขออภัยสำหรับ สามคู่ที่เหลือด้วยนะครับ เต้ครับจริงไปเลยครับมีฉลับครับเตะมุม อ้าวทำอย่างไรครับไปต่อยิงโอ้โหรับบอลไว้เลยครับ ขว้างบอลมา ไปต่อครับ ติดกันไปมาครับตอนนี้ ปั๊มบอลกันลุยต่อออก นี่ครับ ลุยต่อครับ หลองเจงโอ้โห กู สวยงามมากเลยครับไข่ตุ๋นเบอร์สิบสี่ครับจาก วัดศรีวิทยาครับหนึ่งศูนย์ โหดจัดครับโหดจัดเลยครับเมื่อสักครู่นี้ ไปต่อครับ วันชิ้น เอาทำอย่างไรดีครับตอนนี้เอาส่งบอลมาครับ เต้ครับไปต่อครับ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหนี่ครับไปต่อครับปรามครับ ไปต่อที่ โอเอมาที่ปรามี่ปรามี่ติดครับ ผู้รักษาประตูก็สามก๊กครับ โอ้โหอยากกระชื่อหนังเลย ซีรีส์จีนครับประมาณนี้ครับ สามก๊กครับ เอาไปต่อครับติดครับ ลุยต่อไปต่อครับ นี่ครับ อย่าวิธีครับเราถ่ายทอดสดถึงคู่หน้านะครับนารีรัตน์กับ สูงอ่านารีรัตน์ไม่ใช่สูงเม่นสินารีรัตน์กับม่วงไข่นะครับเพราะว่าBEWZONE เราเวลาไม่พอนะครับเราต้องเตรียมไปเตรียมงานสำหรับว่ายน้ำนะครับ แคสบอลครับเป็นเตะมุมครับ เอา หวดไปออก ไปต่อครับนี่ครับ ยิงครับออกหลัง ตอนเช้าครับพรุ่งนี้ตอนเช้าครับแปดโมงครึ่งถึงสิบโมงสิบห้าครับ ตอนเช้าครับ ก็น่าจะได้หลายรายการเลยนะครับ ก็เรียกว่าปีนี้ครับเอาว่ายน้ำมาให้ดูกันก่อนเลยนะครับ เผื่อว่าไม่แน่เหมือนกันครับ อาจจะแบบว่า อนาคตข้างหน้านะครับอาจจะแบบว่ามีคอลแลบกันร่วมกันอีกนะครับ เพราะว่าโอ้ต้องขอบคุณเลยนะครับสำหรับอ่าคนที่ประสานงานติดต่อเข้ามาครับอยากให้มาไลฟ์สดว่ายน้ำจังเลยนะอ่าขอบคุณมากๆเลยครับที่ บิวเห็นBEWZONEถ่ายทอดสดแล้วแบบอยากอยากจะได้เลยครับอยากจะได้ถ่ายทอดสดเลยครับ อ่าแล้วก็ พอมีเวลาเราก็จัดสรรเวลามาให้กับ แบบว่ากีฬาอื่นๆได้ดูกันนะครับเพราะว่าทางBEWZONEเราเราก็จะ ให้ความสำคัญครับกับการถ่ายทอดสดทุกชนิดกีฬาครับ ที่สนุกและมันครับ เพื่อที่ว่าอย่างน้อยครับเราจะได้แบบว่า รันกันในเรื่องของวงการเยาวชนคนแพร่นะครับ ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันแหละครับ ไปต่อครับ นี่ครับติดครับ โอ้ เบรกก่อนเบรกก่อนโอ้บอลอัดหน้าครับ โอ้คงไม่ได้ตั้งใจแล้วครับโอ้ อ่าไม่ได้ตั้งใจครับช็อตนี้ครับไม่ได้ตั้งใจครับ คือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับเพราะว่า คือมันรู้สึกว่าจะมีทั้งว่ายน้ำมีทั้งฟุตซอลนะครับ เผลอๆตอนเย็นๆค่ำๆนี่เห็นว่าจะมีรายการมวยด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูในเรื่องของอ่าเวลาก่อนนะครับว่าเราจะพอที่จะแบบว่าไป อ่าที่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดสรรเรื่องเวลาถ่ายทอดสดก่อนนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ดูแบบเต็มๆแน่นอนก็คือฟุตซอลหญิงนะครับฟุตซอลหญิงนี่เราจะได้ดูแบบเต็มๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำนี่เราจะถ่ายทอดสดเกือบๆสองชั่วโมงนะครับส่วนตอนเย็นก็เดี๋ยวขอดูก่อนครับอาจจะไปมวยนะครับก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับเพราะเห็นว่ามีมวยที่นาจักรนะครับ แต่ที่จริงนาจักรเนี่ยมีมวยกันตั้งแต่วันนี้แหละครับ คืออย่างน้อยเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะให้แบบว่าทาง BEWZONE เราได้แบบว่าไป ไปดูรายการอื่นๆกันบ้างนะครับ ส่วนฟุตซอลเนี่ยเรามีให้ดูกันโอ้โหฟาวครับ ส่วนฟุตซอลนี่คือต้องบอกเลยนะครับฟุตซอลเนี่ยเราก็ มีตั้งแต่โอ้วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็ยังมีทั้งสัปดาห์เลยนะครับในสัปดาห์หน้าอีกครับ คือทีมหญิงได้ดูครบแน่นอนครับแต่ถ้าทีมชายเนี่ยอาจจะได้บางคู่นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับยิงไปติดครับออก ไปต่อครับท่านผู้ชม นี่ครับจับบอลได้ครับน้องบอสครับ โอ้โหตอนนี้เรียกว่าลุยกันไปครับตอนนี้ไปแล้วครับเจ๊เฉียด เหลือแปดนาทีครับในครึ่งแรกครับ ออกข้างครับ ย้ำอีกทีนะครับคู่สุดท้ายในการถ่ายทอดสดวันนี้ครับจะเป็นนารีรัตน์กับม่วงไข่นะครับ ก็เป็นคู่หน้านะครับคู่สุดท้ายนะครับในการถ่ายทอดสดนะครับ ลุยต่อครับ อ้าวอ้าวรับบอลไปก่อนเลยครับนี่ครับน้องออฟนะครับ รับบอลไว้ได้น้องออฟ เอาขว้างบอลมา ลุยต่อครับ เจงไปติดเซฟครับ นี่ครับสามก๊ก เขาตั้งชื่อมาแบบนี้ครับสามก๊กนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งครับอ๋อไม่ใช่สามก๊กสิสามกกอ๋อสามกกนะครับสามกกครับ ไปหลงว่าสามก๊กซะนั้นนะครับอันนั้นเป็น หนังจีนแล้วครับสามก๊กนะครับ แต่น้องคนนี้ครับสามกกครับ ยิงเฉียดไป ขอเวลานอกครับสูเม่น คุณชนะที่บอกว่าระดับท่านระดับท่านอองด้วยครับอ๋อนะครับ พูดถึงพรุ่งนี้นี่ถ่ายทอดสดว่ายน้ำนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าอยากให้คุณผู้ชมมาติดตามความสนุกอีกหนึ่งรูปแบบครับเผื่อใครแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้ติดตามการถ่ายทอดสดว่ายอ่าไม่ได้ติดตามเรื่องว่ายน้ำครับผมเชื่อว่าน่าจะสนุกครับเพราะว่าคนที่ประสานงานติดต่อเข้ามาบอกว่าว่ายน้ำนี่ผู้ปกครองจะเชียร์กันมันมากเลยนะฮะ คือต้องบอกว่าอารมณ์ประมาณไหนก็คือเหมือนกรีฑานะครับแต่กรีฑานี่คือแบบทางบกครับ แต่ว่าว่ายน้ำที่ทางน้ำครับเดี๋ยวมาดูกันวันพรุ่งนี้ครับเชื่อว่าอาจจะติดใจครับ ยิงครับออกหลัง ไปต่อครับ นี่ครับรับบอลไม่ได้ เหลือห้านาทีครับคุณผู้ชมครับเหลือห้านาทีครับ เฉียด ออกข้างครับ ไปต่อครับ นี่ครับ โอ้โหไม่ได้ครับรับบอลไม่ได้โอ้โหเอาแล้วครับ ออกครับ ยิงครับปัดบอลไม่ได้ จริงครับก็ไม่ไกลเคียงอะไรครับ นี่ครับความบอลมา เอาโอ้โหชนกันไปครับ ความบอลมาโมงไปทีหนึ่ง ออกข้างครับ ไปต่อ ยิงติดครับ เอาทำอย่างไรครับไปแล้วครับจับบอลยิงไม่ได้ยิง ชนเสาครับ เอ๊ะไงนะออกหลัง โอ้โห เอาแล้วครับเอาเปลี่ยนตัวเอาเปลี่ยนกันเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ อ้าวใบเหลืองเลยครับโดนใบเหลืองไปครับ เบอร์สี่ฮาเล่ครับ ออกหลังครับ เอาเอาเอาเลยเลยโอ้โหเลยครับ เอาทำอย่างไรครับตอนนี้จับบอลไปครับ เอา ปั๊มบอลกัน ติดครับ ไปแล้ว แล้วก็ไปฟาวครับ อ้าวโอ้โหใบเหลืองอีกหนึ่งใบครับเบอร์หก น้องลุงครับโดนใบเหลืองครับ บอลชิ้น ไปต่อครับจับบอลติดครับไปแล้วครับ หวดเข้าไปก็รับบอลไม่ได้ เอาขว้างบอลมา ทำอย่างไรครับตอนนี้ ตอนนี้นี่คือวัดชีนำแค่ประตูเดียวครับถือว่ายังไม่ปลอดภัย คิดอินครับ ออกข้าง เหลือสองนาทีครับในครึ่งแรก เอาว่ากันต่อครับ ก็ช่วงท้ายแล้วครับในครึ่งแรกนะครับ นี่ครับ ไปต่อยิงครับออกหลัง ความบอลเบาๆครับอ้าวสะดุดครับสะดุดครับอ้าวไม่ฟาวด้วยไม่ฟาวด้วยอ้าว นี่ครับจับบอลได้ ออก ไปต่อครับวืด ยิงเข้าไปออกข้างครับ หมดเวลา เป็นอันว่าโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ก็ตามโรงเรียนวชิรวิทยาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับก็หนึ่งประตูครับได้จากน้องไข่ตุนครับเบอร์สิบสี่ กลับฝั่งนะครับสุมเมฆบุกจากซ้ายไปขวาครับในขณะที่ วัดชิ้นขวาไปซ้ายครับสุมเมฆเสื้อแดงขาวครับ วัดชิ้นก็เสื้อสีม่วง นี่ครับไปต่อครับ เอาละครับทำอย่างไรครับ นี่ครับไปต่อครับจับบอลได้ โอ้ยดึงเสื้อ เอาเล่นต่อลูกได้เปรียบครับ และก็เป่าฟาวย้อนหลัง คือดึงเสื้อแล้วเห็นว่าไปต่อได้ก็ให้เป็นลูกได้เปรียบก่อนครับแล้วเห็นว่าไปไม่ได้ก็เป่าฟาวย้อนหลังเลยครับ เสิร์ฟอ่า ไม่ใช่เสิร์ฟสิครับเตะขึ้นมาครับออกหลังครับโอ้หลงวอลเลย์บอลอีกแล้ว โมงเข้าไปออกข้างครับ โมงครับ อย่างครับตอนนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่ตรงเส้น เคลียร์ไปก่อนครับ รับบอลไว้ได้ คว้ามบอลมา หวดเข้าไปก็ออกนอกสนามครับ อ้าวบอลครับบอลบอล บอลครับบอล ไปต่อครับ นี่ครับ โอ้โหสูงเม่นมาเลยครับมาเลยครับโอ้โหเอาแล้วเริ่มสู้แล้วครับเริ่มสู้แล้วครับตอนนี้ ยิงเฉียดไป เอาละครับไปต่อครับโมงไปทีหนึ่ง รับบอลไม่ได้ นี่ครับทำอย่างไรครับตอนนี้ ไปแล้วครับจริงโอ้โหรับบอลไม่ได้ครับ ออกข้าง โอ้โห ออก ไปต่อครับ นี่ครับจับบอลได้ครับ นี่ครับเคลียร์ไปก่อนเลยครับโอ้โหเคลียร์ออกหลังเลยครับเต็มมุม ติดครับ ไปต่อ ยิงไปเลยออก เอาคว้างบอลมาครับจับบอลได้ ไปต่อครับ เอา เอาแล้วครับ ออกครับโอ้โห ลุยต่อคว้างบอลมา เอาหวดเข้าไป มงไปทีหนึ่ง นี่ครับ ทำอย่างไรดีครับตอนนี้จับบอลได้ ลองจริงครับออกครับออกหลัง ความบอลมาลุยกันต่อครับ นี่ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับเปิดไปโอ้โหรับบอลไปได้ครับ ความบอลมา ไปแล้วครับน้องลุงครับติดอ๋อไม่ใช่น้องลุงสิครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ปรามี่อ๋อปรามี่ครับเบอร์เก้าครับ อันนี้เขียนมาเลยนะครับปรามี่นะครับ โอ้ปรามี่นี่นักร้องครับเจ้าของเพลงคิดมากนะครับ แต่ไม่คิดเยอะแน่นอน เพราะว่าฟุตซอลนี่คือต้องไวนะครับถ้าคิดเยอะนี่ก็โอ้โหช้านี่ก็ไม่ทันการแล้วครับแบบนี้ ลุยต่อครับท่านผู้ชม ขว้างบอลมาโมงไปทีหนึ่งทำอย่างไรมองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โหเป็นแต้มเลยครับเมื่อสักครู่นี้ครับสองประตูต่อศูนย์ผมพอมองเห็นอยู่นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับโอ้โหจังหวะพอดีเลยนะครับ สองศูนย์ครับตอนนี้ครับวันชิ้นออกนำเลยครับ ก็วันพรุ่งนี้นะครับก็รู้สึกว่าทาง BEWZONE เราได้เมื่อกี้ก็ลองคิดดูแล้วนะครับก็เราจะมาลุยฟุตซอลกันยาวๆเลยครับเพราะว่าหนึ่งคู่ที่ผมอยากดูมากที่สุดเลยครับน่าสนใจครับพี่ลี่อะไรกับเทคนิคแพร่โอ้ พี่ลี่อะไรกับเทคนิคแพร่พรุ่งนี้นะครับ คาดว่าคงอาจจะได้ดูในช่วงถ่ายทอดสดนะครับ เดี๋ยวอาจจะเผื่อเวลาให้เยอะๆนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ เดี๋ยวติดตามกันนะครับพรุ่งนี้น่าจะบิ๊กแมตช์หลายคู่เลยครับ เย้โอ้โหเรียบร้อย หมายเลขเจ็ดครับ เบอร์เจ็ดน้องโตโน่ครับจาก วัดชิวิทยาสามศูนย์โอ้โห โหดจัดโหดจัดเลยอ้าว เหมือนจะลนไปแล้วครับสูงเม่นเหมือนจะลนเลยครับตอนนี้ โอ้ลนไปหรือเปล่าครับ อ้าวไม่ตรงเส้นอ้าวไม่ตรงครับ ไม่ตรงจุดนะครับ ออกหลัง พรุ่งนี้นี่เดี๋ยวได้ดูแน่ครับฟุตซอลหญิงครับแล้วก็ฟุตซอลชายในคู่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ใบเตยบอกว่าขอสามเม็ดก็จัดให้โอ้โหเอาเดี๋ยวมาติดตามว่า เวลาที่เหลือจะเป็นอย่างไรครับ เหลือหกนาทีครับคุณผู้ชมครับเหลือหกนาที ยิงติด นี่ครับเคลียร์ไปก่อน เอาเอาทำอย่างไรครับนี่ครับหยุดบอลครับหยุดบอลไปต่อครับ ลองจริงครับโอ้โห เรียบร้อย อีกหนึ่งประตูครับไข่ตุ๋นเบอร์สิบสี่ครับขนาดนี้วันชิ้นนำไปสี่ศูนย์แล้ว โอ้โหโหดเอาเรื่องเลยครับโหดเอาเรื่องเลยครับตอนนี้ เอาไปต่อครับท่านผู้ชม ออกครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห เรียบร้อย เรียกว่าพาไปเที่ยวประตูน้ำเลยครับโอ้ไหลเลยครับเบอร์สามน้องบาสครับจากวัชิวิทยาห้าศูนย์ สงสัยเรียกว่าตีตั๋วไปเที่ยวประตูน้ำแล้วครับตอนนี้ ติดครับ ออกข้างครับ โอ้โหดโหดวัดชิ้นจัดให้ครับตอนนี้ นั่นออกหลังเลยครับ เอาละครับไปต่อครับ ฟาวครับ ผลักไปครับจังหวะนี้ไม่ได้นะครับฟาวครับ เตะขึ้นมาก็รับบอลไปได้ครับนี่ครับขว้างบอลมาเลยครับ อ้าวโอ้โหออกหลังครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห เรียบร้อย โตโน่เบอร์เจ็ดครับ อีกหนึ่งประตูเครื่องโหลครับหกศูนย์ โอ้โห เรียกว่าโชว์จัดเต็มเลยครับวันชีวิทยาโชว์แบบจัดเต็มไปเลย นี่ครับ โอ้โห ได้เวลาโชว์แล้วครับวันชิ้น อ้าวอ้าวอ้าวยังไงครับสูงเม่นโอ้โห นี่ครับ มาไกลครับแต่ว่าเด็ดทุกครั้งครับที่มาครับวันชิ้น โอ้โหเรียกว่าการนำทีมของโค้ชการคุณบอกคำอ้าวไปฟาวครับ โอ้การนำทีมของโค้ชการคุณบอกคำครับเรียกว่าต้องจัดเต็มครับนี่ครับใบเหลืองไปครับสำหรับสูเม่นนะครับ จัดเต็มเลยครับ ต้องเต็มที่ครับทุกนัดครับ จะยิงฟรีคิกโดยเบอร์สี่ครับน้องเวฟ เอาละครับจ่ายมาจังหวะนี้ไปต่อครับ ยิงไกลโอ้โห เรียบร้อยเบอร์เจ็ดน้องโตโน่อีกหนึ่งประตู ขนาดนี้ วัชเชนนำเจ็ดศูนย์ โอ้ยิงโดยเบอร์เจ็ดหมดเวลา เรียกว่าโชว์เลยครับเป็นว่า โรงเรียนวัชิวิทยาก็เอาชนะโรงเรียนสูงเมฆชลบันไปอย่างขาดลอยเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกระจายผู้แพ้ครับ